สวดมนต์วันที่สิบเก้า เก้าธันวาคม สองห้าหกเจ็ด บัดนี้วันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นวันที่สิบเก้า ที่ข้าพเจ้า Supoj Muentarawat ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิระ วิหะระติกปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกะธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ อะถะโขจตุนนังสุทธาวะ สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทโนสิ อะยังโขภควา สักเกสุวิหารติ กปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกะธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะภควา เตนุปะสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวา ภะคะวะโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะทวา ภะละวา ปุริโสสัมมัจฉิตังวา พาหังปสาเลยะ ปะสาลิตังวา พาหังสมิเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะระยิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตาภะคะวันตัง อะภิวาเทตวา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโท เอกาเทวตา ภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโย ปะวะนัสมิง เทวกายา สมาคตา อาคะตัมหัง อิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อปะราชิตะสังคันติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตันตระภิกขโว สมาทังสุ จิตตัง อัตโน อุชุกะมังกะสุ สารถีวะ เนตานิ คะเหตวา อินทรียานิรักขันติ ปันทิตาติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวา ภัทขีลัง อินทขีลังโอหัญจะเมฆา โอหัญจะมะเมชา เต จะรันติ สุทธาวิมาลา จักขุมาตา สุทันตา สุสุนาคาติ อะถะโข อปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อภาสิ เยเกจิ พุทธัง สรณัง คะตาเต คะตาเส นะเต คะมิสสันติ อปายะภูมิง ปะหายะมานุสสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปู เรสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขู อามันเตสิ เยปุเยนะ ภิกขะเว ทะสะสุ โลกาธาตุสุ เทวะตา สันนิปะติตา โหนติ ตะถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิ เต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิ เต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อะนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตะยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตังสุณาทะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัญจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตะทัสสิตา เยสิตา คิริคัพพะลัง ปะหิตตัตตา สะมาหิตา ปุถุ สีหาวะ สัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทธา วิปัสสันนะมะ นาวิลา ภโย ปัญจะสะเต ยัตวา วะเน กะปิละวัฏฐะเว ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อะภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสาสะ อะมะนุสสานะทัสสะนัง อัปเปเก สะตะมัทธักขุง สะหัสสัง อะนะ อะถะสัตตะริง สะตัง เอเก สะหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธักขุง อัปเปเกนันตะมัทธักขุง ทิสาสัพพานุตาอะหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เยโวหัง กิตติยิสสามิ คิลาหิ อนุปุพพโส สัตตะสหัสสาวะ ยักขา ภุมมากาปิลวัฏฐวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ฉะสะหัสสา เหมะวะตา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สาตาคิลาติสะหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อิจเจเต โสระสะสะหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง เวสามิตตา ปัญจะสตา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง กุมภิโร ราชะคะหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสนัง ภีโยนัง สะตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะยิรุปาสติ กุมภิโร ราชะคะหิโก โสปาคะ สมิติง วะนัง ปุริมัญจะทิสังราชา อัตตรัตโถ ปะสาสติ คันธัพพานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ทักขิณัญจะทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชา วิรูปักโข ปะสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อุตตะรัญจะทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานานัต ยักขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมนาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวะนัง ปุริมะทิสังมะตะรัตโถ ทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัฏฐัลละมานา อัฏฐังสุง วะเนกาปิละวัฏฐเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจะนิกาสถา มายากุเทนทุเวเทนทุ วิปูจะวิภูโตสหะ จะจันทโนกามะเสโทจะ กินนุมันทุนิมันทุจะ ปะทะปะนาโทโอปะมัญโยจะ เทวสุโตจะมาตะลิ จิตตเสโนจะคันธัพโพ นะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิกโขเจวะ ตัมพะลูสุริยวัชชสา เอเตจัญเยจะราชาโน คันธัพพาสหราชุภี โมทะมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวะนัง อะถาคูนาภาสานาคา เวสาลาสหัตตัญชกา กัมพะลัสสะตะลาอาคู ปายาคาสหญาติภิ ยามุนาสตะรัฏฐาจะ อาคูนาคายาสัสสิโน เอราวัณโณมหานาโค โอปาคะสมิติงวะนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายะลาเตวนะมัชฌะปัตตา จิตตลาสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคา ราชานามาสิ สุปันนะโน วาจาหิอุปัทวะอุปัต อุปวะหยันตา นาคาสุปันนา สารนังมะกังสุพุทธัง ชิตาวะระ ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาส วันเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชา มหาพิสมา อสุรา ธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนมูจีสหะ สตัญจะทะลิพุตานัง สเปเวโรจนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนัง ลาหุ ภัททมุทปาทะคุง สมโยธานิพันธันเต ภิกขุนังสมิติงวะนัง อาโป จะ เทวา ปฐวี จะ เตโช วาโย ตถาคะมุง วะรุณาวารุณาเทวา โสโม จะ ยะสะสา สหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเต ทัสสาทากายา สัพเพนานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะ อะสมาจะทุเวยะมา จันทันสูปะนิสาเทวา จันทมาคูปุรกิตา สุริยัสสูปะนิสาเทวา สุริยะมาคูปุรกิตา นักขัตตานิปุรขิตวา อาคูมันทวะ ลาหกา วะสุนังวาสโวเสโถ สโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสสาทากายา สัพเพนานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อะถะคูสหภูเทวา ชะละมัคขิสิขาลิวะ อทิฏฐกาจโรชา จะอุมมาปุพพะนิภาสิโน วะรุณาสหธัมมาจะ อัจจุตาจะอเนชกา สุเลยยะรุจิราอาคู อาคูวาสวาวะเนสิโน ทะเสเตทัสสาทากายา สัพเพนานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สมานามหาสมานา มานุสามานุสุตตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อะถาคู หะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลกามหาปาลคา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวขะนะสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามันตา หาละคะชา มิสกาจะยสัสสิโน ทะนะยังอาคาปะชุนโน โยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสสาทากายา สัพเพนานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง เขมิยาตุสิตายามา กัตถกาจะยะยัสสิโน สัมพิตลากะลามะเสฏฐา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคู อัฏฐาคูปะละนิมมิตา ทะเสเตทัสสาทากายา สัพเพนานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สัตเต สัตเถเตเทวะนิกายา สัพเพนานัตตวัณณิโน นามันวะเยนะอาคัญฉุง เยจันเยสะทิสาสหะ ปะวุฏฐะชาติมะขีลัง โอคะติณณะมนาสวัง ทักเขโมคะตะลังนาคัง จันทังวะ อสิตาติตัง สุภัมมาปะละมัตโตจะ ปุตตาอิทิมันโตสหะ สันนังกุมาโรนิสโสจะ โสปาคะสมิติงวะนัง สหัสสะพรัหมะโลกานัง มหาพรัหมาภิติฏฐติ สุปะปันโน ชุติมันโต พิสมากายโย ยัสสสิโส ทะเสเต ทะเสฏฐะอิสลาอาคู ปัญเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโต อาคาหาริโต ปะริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพมะเก มาละเสนาอภิกาสะอภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหะทะ พันธัตถะ ลาเคนะ พันธมัตถุโว สมันตาปะริวาเรนะ มาโวมุจจิตะ โกจินัง อิติตันตะมหาเสโน กันหะเสนังอเป อเปสยิ ปานินา ตาละมหา จะ สลังกตวา เพละวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ธนะยันโต สวิชโภ ตถาโส ปัญจุทาภควัน ปัญจุทาวัตติ สังกุโธอสังอสนะอสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคขิตวานะจักขุมา ตาโตอมันตยิสัทธา สาวเกสัสเนระเต มาละเสนาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะราเคหิปะกามุง เนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา ภยาตีตายะสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ